อาณาจักรโตเกียว ด่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซื้อที่ดินสร้างอาณาจักรโตเกียว
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะพี่น้อง มื้อนี้อุ้มยอดรักชาแนลมีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแล้วค่ะล่าสุดโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะโพสต์ Facebook ส่วนตัวค่ะ Facebook ทิติวุฒินะคะวารุณเนาะพี่น้อง เห็นโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ค่ะ โพสต์เมื่อ ยี่สิบเจ็ด นาทีที่แล้วนะคะเนาะโพสต์ว่าจังใดบัดนี้พี่น้องมาฟังค่ะ อุ้มสิเว้าสู่พี่น้องฟัง เพิ่นโพสต์ว่าป๊าดตรงนี้แหละอาณาจักรโตเกียวมิวสิกพร้อมลงหลักปักฐานว่าซั่นพี่น้อง แล้วก็รูปสามรูปด้วยค่ะ เป็นวิวนะคะ เป็นวิวที่ดินค่ะพี่น้อง งามงามเบิ่งเลยค่ะ แปลงใหญ่มาก อยากให้ทุกคนเห็น ถ้าทุกคนยังไม่เห็นทุกคนเข้าไปดูใน Facebook ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ ทิติวุฒิวารุณน่ะนะคะพี่น้อง แปลงใหญ่งามอลังการ เป็นร้อยๆไร่นะคะ ได้ยินว่าได้ยินมาว่าเป็นร้อยๆไร่อ่ะ พี่น้อง เพิ่นสิสร้างอาณาจักรโตเกียวมิวสิกครบวงจรในหันเลยค่ะ พี่น้อง เร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้แหละ เพิ่นว่าเพิ่นสิสร้างอาณาจักรเนาะค่ะเนาะ ที่ดินเพิ่นก็ได้แล้วเด้พี่น้องเนาะ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านโพสต์ลงไปเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี แห่ดีใจ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเรา มาฟังคอมเมนต์จากอ่า เอฟ ซี กันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ เพิ่นบอกว่าปาดปาด โอ้ยอาณาจักรอีหลีบ่นี่ คือใหญ่คักแท้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะ แล้วก็อยากไปถ่ายรูปดอกไม้สวยและท้องฟ้าค่ะ เพราะว่าภาพที่เพิ่นเอาลงนะคะ วิวป่าดอกไม้งามแฮงค่ะพี่น้องเนาะ บอกเลยค่ะว่าอย่างแจ่มเลยค่ะนะคะเนาะสุดยอดเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าที่ดินสวยมากค่ะ โหงวเฮ้งดีมาก มีน้ำผ่านข้างหน้า คนจะรวยเนาะอะไรที่เป็นของเราก็เป็นของเราค่ะ คนจะเป็นมหาเศรษฐีแบบนี้แหละค่ะ บอสบิ๊กเป็นคนขยันและเก่งมากว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้อง เห็นแล้วก็ดีใจแล้วก็แสดงความยินดีกับบอสบิ๊กเนาะที่เพิ่นได้ที่โหงวเฮ้งดีที่งามเนาะค่ะเนาะสำหรับจะมาก่อตั้งอาณาจักรโตเกียวนะคะเนาะก็สมทางบอสบิ๊กเพิ่นขยันเฮ็ดงานทำมาหากินล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่ง การซื้อที่ดินในครั้งนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับอ่า เอฟ ซี หลายๆคนเนาะก็ดีใจแทนอันบอสบิ๊กนะคะเนาะซึ่งอุ้มยารักชาแนลนะคะก็ได้เข้าไปเบิ่งในเพจเพจหนึ่งค่ะก็สิมี เอฟ ซี นะคะเพิ่นก็อันเขาไปเว้าในอันต่อต่อเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็ไปโพสต์ในต่อต่อค่ะเพิ่นก็เว้าถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเฮานะคะเพิ่นบอกว่า ฟังไลฟ์สดคุณหนุ่มแล้วน้ำตาฉันก็ไหลว่าซั่นเพิ่นว่า อันที่ดินที่บอสบิ๊กซื้อนั่นเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เพิ่นว่า ถ้ายกแปลงเกือบร้อยล้านเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะพ่อไก่ตกลงเอายกแปลงความปลื้มปิติจนจะร้องไห้ว่าซั่นเพิ่นว่าอยากให้มีบ้านเนาะเพิ่นอยากให้ผู้ใหญ่อันบ้านฟินแลนด์นี่เนาะค่ะเนาะอยากให้บอสบิ๊กของเราเนี่ยอยากให้มีบ้านอยู่สร้างหลักฐานมั่นคงอีกครั้งดีใจสนับสนุนพ่อไก่ต่อไปจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าฮักเขาก็เลยอยากให้เขามีกว่าเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเออแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะต่อท้ายโพสต์โพสต์นี้นะคะเพิ่นคอมเมนต์ว่าใช่ค่ะในฐานะ เอฟ ซี ที่ติดตามพ่อไก่มาตั้งแต่ฟินแลนด์อยากเห็นพ่อเจริญก้าวหน้ามีความสุข เอฟ ซี ก็มีความสุขเช่นกันว่าซั่นอุ้ยเนาะคันบอสบิ๊กเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็คือสิปลื้มนะคะเนาะปลื้มจนน้ำตาไหลพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยกะสมที่บอสบิ๊กเพิ่นตั้งใจเฮ็ดงานน่ะเนาะค่ะเนาะสมอันที่เพิ่นสร้างนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะผู้บริหารเด็กนะคะบอสบิ๊กถึงแม้ว่าเพิ่นยังเด็กน้อยอยู่เพิ่นก็บริหารจัดการได้ดีเยี่ยมนะคะเนาะพาค่ายโตเกียวมิวสิกพาทีมลูกๆไก่เนี่ยนะคะเติบโตและก็ผลักดันตัวเองนะคะให้โด่งดังคิวงานตอนนี้บอกเลยค่ะว่าคิวยาวจนไปถึงนู่นแหละค่ะสิ้นปีเนาะปีหน้าก็ยังมีอยู่ถ้าใครอยากจะจ้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กของเราแล้วก็ทีมงานสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะที่เพจโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะเด้อจังไดก็สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเก่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ถึงแม้ว่าเราสิเฮ็ดงานหนักเด้อพี่น้องช่วงนี้เพิ่นก็เที่ยวไปอัดรายการเนาะที่ Workpoint เนาะแล้วก็กลับมาขอนแก่นแล้วก็เที่ยวไปกรุงเทพตอนนี้เพิ่นก็พักผ่อนน้อยเนาะค่ะพี่น้องจังไดพี่น้องก็ให้กำลังใจเพิ่นเด้อถึงแม้ว่าบอสบิ๊กจะทำงานหนักแต่ก็ไม่ลืมลูกๆโตเกียวมิวสิกเด้อค่ะเด้อเพิ่นเฮ็ดเพื่อครอบครัวโตเกียวมิวสิกเนาะค่ะเนาะคือว่าล่ะค่ะในอนาคตเราก็สิขยับขยายไปเนาะพี่น้องเพราะว่าล่าสุดนี่เราก็โพสต์ลงมาอยู่ว่าเรานั่นมีวงหมอลำเด้อเราสิเฮ็ดวงหมอลำเด้อเพิ่นว่าโตเกียวบันเทิงศิลป์ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะเนาะเพิ่นแอบซุ่มซ้อมอยู่ตัวและเพิ่นสิทำการแสดงวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนี้ใครที่อ่า พร้อมนะคะ ก็สามารถไปชมได้ที่หน้างานเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นสิมีไลฟ์สดบ่หรือจั่งใดก็รอฟังเพิ่นอีกทีหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เราก็คอยติดตามเพิ่นเบิ่งว่า อ่า เพิ่นสิ เวทีของเพิ่นสิออกมาใหญ่อลังการปานใด แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เลาต้องอลังการแน่นอนค่ะ เพราะว่าเลาชอบมีเซอร์ไพรส์นะคะเนาะ เซอร์ไพรส์เนาะค่ะเนาะ คันว่ากลุ่มปิดว่าซั้น แต่ละ อี พี นี่โอ๊ย ออกมาแต่ละ อี พี เซอร์ไพรส์อีหลีค่ะ เบิ่งแล้วก็น้องๆทีมโตเกียวมิวสิกเนี่ยแสดงแต่ละ อี พี เนี่ยได้สมบทบาทสมจริงจริงๆเนาะ อันเขาไปเบิ่งอยู่ค่ะ ถึงขั้นน้ำตาไหล อี พี ล่าสุดที่เพิ่นอันทำการแสดงมานี่เนาะ สมบทบาทอีหลีค่ะพี่น้อง แล้วก็ทีมงานนะคะ เบื้องหลังของเพิ่นก็เก่งนะคะเนาะ ขอชื่นชมเด้อค่ะเด้อเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ คอยติดตามสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องมีความเห็นจั่งใด อยากจะชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้ได้เด้อค่ะเด้อ เนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้อุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ เพื่อว่าพี่น้องสิได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆพร้อมกันเด้อพี่น้อง คันสาวอุ้มลงคลิปตัวใดนั่นก็สิได้กระดิ่งสั่นตึ้ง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 เตือนไปหาพี่น้องได้ฟ้าวเปิดเบิ่งมาอัปเดตข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำกัน มาอัปเดตค่ายโตเกียวมิวสิกนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่ฮอดไสแล้ว คันเห็นกระดิ่งหรือข้อความหรือคลิปใหม่ๆเข้ามาฟ้าวเปิดเบิ่งโลดเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้อุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อ่า อุ้มก็มีก่อนนะคะ มอบให้พี่น้องเด้อนะคะเนาะ ขอให้พี่น้องนี่ร่ำรวยกันทั่วหน้า โชคลาภลอยมาบ่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมาอย่างมากมาย และสุดท้ายขออวยพรให้ทุกคนจงรวยรวยเฮงเฮงนะคะ สำหรับคลิปนี้อุ้มขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ